สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมภายในเรือนะคะ นี่ค่ะก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆพี่น้อง มีเล่นนั่นแหละ <laughs> พูดไม่ได้ นี่ค่ะพี่น้องเราก็จะขึ้นมาด้านบน ด้านบนก็จะเป็นร้านขายเครื่องดื่มนะคะ ตรงนี้จะเป็นเรื่องร้านขายเครื่องดื่มค่ะ แล้วก็จะมีดนตรีนะคะ ถ้ากลางคืนตอนนี้เช้าอยู่ร้านเขาปิดค่ะ เนี่ยที่เราสั่งเครื่องดื่มเขาจะปิดนะคะ เขาจะเปิดตอน5 โมงเย็นขึ้นไปค่ะ ช่วงกลางวันนี้เขาจะปิดค่ะ เนี่ยบริเวณกว้างมากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นโซนหัวเรือนะคะ เขาก็จะมีสกายบาร์ใช่ไหม ให้นั่งชมวิว แล้วก็จะมีอะไรนะ มีที่แสดงคอนเสิร์ต มีดนตรีเล่นให้ชมนะคะ แล้วก็จะมีโชว์ มีร้องเพลง ใครอยากออกไปเต้นก็ออกไปเต้นได้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม กลางคืนคนเยอะ พี่น้องเขาจะมานั่งฟังดนตรีกัน ชมวิวกัน อันนี้คือช่วงเช้านะคะ เราก็จะมองออกไปนู่น เห็นวิวไกลๆนั่นคือจะเข้าสต็อกโฮล์มแล้วเนี่ย อันนี้คือจะตอนเช้านะคะ เราจะเข้าสต็อกโฮล์มแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม สวยงาม ตอนขาไปฟินแลนด์เราก็ไม่ได้ลงมาเนาะ เนี่ย ตอนนี้จะเข้าฝั่งสต็อกโฮล์มเราก็ลงมาชมสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ตอนไปฟินแลนด์เราก็มาอยู่ตอนเย็นใช่ไหม แล้วก็มาดื่มอยู่ ก็มาสั่งเครื่องดื่มอยู่แก้วหนึ่ง ก็มานั่งชมวิว เนี่ยเรือคันข้างหน้า ลำข้างหน้าไม่ใช่คันที่เขาเรียกเป็นลำเนาะเรือ ก็มาด้วยกันแหละพี่น้องมาจากฟินแลนด์เหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ สวยงามมันจะมีเขาข้างๆเนาะภูเขาแล้วก็ทะเล นี่อันนี้คือดาดฟ้านะคะ ดาดฟ้าเขาก็จะมีที่ให้เด็กเล่นอยู่ เขามีที่ให้เด็กเล่นอยู่ชั้น 5 เฉพาะเด็กเลยค่ะ เป็นเหมือนเพลย์กราวด์อะที่ว่าเด็กเข้าไปเล่นต้องถอดรองเท้าเปลี่ยนรองเท้า ที่นั้นนะกว้างมาก เป็นสถานที่เด็กเล่น แต่นี่คือขึ้นมาชมวิวแล้วก็มีให้เด็กเล่นนิดหน่อยจ้ะ เนี่ยอันนี้อยู่ในตู้กระจกนะคะ ไม่มีลมตรงนี้มีกระจกกั้นถ้าเราอยากออกไปชมวิว ข้างนอกก็ได้แต่ลมแรงมาก แต่วิวจะสวยค่ะ เนี่ยด้านนอกอ่ะจะมองเห็นฝั่งตรงข้ามโน้นเห็นเรืออีกลำหนึ่งเลย อันนี้คือร้านอาหาร เช้านะคะ เนี่ยเช้าเช้าก็ต้องมากินอาหารที่ร้านนี้ แล้วก็จะมี อาหารเช้าบุฟเฟ่อีก แต่เราต้องจอง ไม่จองก็คือเต็มนะคะ อันนี้คือไม่ต้องจองค่ะร้านนี้ เราสามารถมาสั่งกินได้เลยค่ะ อันนี้เขาก็จะมีแซนด์วิชมี อะไร อันนี้คือร้านของญี่ปุ่นนะคะ เนี่ย อันนี้คืออาหารญี่ปุ่นอันนั้น นี่ อร่อยค่ะ อันนี้ตอนแรกนึกว่าก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่นะคะ เป็นสลัดเส้นหมี่ คุณชายบอกอร่อยดี แต่ยายพรไม่ได้ชิมด้วย อันนี้เราขึ้นลิฟต์นะคะ ขึ้นลิฟต์จะไปดาดฟ้า อันนี้คือตอนเย็นนะคะ เขาจะเปิดไฟเห็นไหมคะ สวยงามนะ ด้านข้างล่างนะก็คือเป็นร้านช้อปปิ้งนะคะ ขายของฝาก ขายเสื้อผ้า ขาย อาหาร มีหมดเลย เป็นร้านอาหารทั้งนั้นเลยค่ะ ข้างล่างอะ เหมือนในสถานที่เหมือน ในโรงแรมอะค่ะพี่น้อง เนี่ยเราขึ้นลิฟต์นะคะ ก็จะมีลิฟต์แก้วหลายตัวค่ะ เป็น10กว่าตัวนะ เนี่ยค่ะ ที่มองเห็นเป็นตู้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 เป็นห้องห้องนั่นคือห้องพักนะคะ ห้องพักเขาจะมีตั้งแต่ชั้น7ไหม ชั้น7ถึงชั้น11เนี่ยค่ะ ห้องพัก เนี่ยลิฟต์ก็จะมีประมาณ10กว่าตัวนะคะ ใหญ่มากพี่น้องใหญ่เหมือนโรงแรม อันนี้ก็อยู่บนดาดฟ้านะคะ มองไปเห็นโบสถ์อันนี้คือฟินแลนด์นะคะ ช่วงเราไปถึงฟินแลนด์ค่ะเนี่ย อันนี้จะเห็นโบสถ์จัตุรัสตรงกลางเมืองเฮลซิงกิค่ะ ตรงนั้นเราจะมองเห็น มาฝั่งท้ายเรือก็จะเจอ ตัวมูมินใช่ไหม เขาเรียกมูมินเนาะ ให้เด็กๆถ่ายรูปด้วยค่ะ น่ารักดี ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ